ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 29 อันนี้จริงพี่ต่ายก็หยุดนะแล้วก็วันที่ 30 เนี่ยพี่ต่ายลางานแล้วก็หยุดไปจนถึงนู่นเลยวันที่ 6นะวันที่ 5 นะครับวันที่ 6 เปิดงานแล้วก็เผอิญจะไปชลบุรีนะลูกค้าให้เอารถไปส่งที่ลำปลายมาศก็เป็นทางผ่านนั่นแหละก็เลยอ่ะจากที่จะไปชลบุรีวันนี้ก็ไปเป็นวันพรุ่งนี้แล้วกันตอนเช้าเอารถไปส่งลูกค้าก่อนวันนี้เราก็มาถ่ายวิดีโอนะครับแล้วก็ส่งรูปให้ลูกค้าดีกว่าเนาะวันพรุ่งนี้ก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับก็จะรีบเดินทางกันเลยโอเคไป ครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะถ่ายให้ดูในวันนี้และพรุ่งนี้นะครับก็จะมีภารกิจแวะไปส่งน้องก่อนนะครับก่อนเดินทางขึ้นชลบุรีก็จะวิ่งเส้นนางรองนั่นเองนะครับออกนอกเส้นทางนิดนึงไม่เป็นไรนะครับลูกค้าเลิกดี <laughs> ถามว่าลูกค้าเลิกดีไหมไม่ลูกค้าจะซื้อปีหน้าคันหนึ่ง <laughs> ไม่ลาก็ได้ <laughs> ไม่เขาเรียกว่าอะไรยอมเลื่อนวันเดินทางก็ได้นะครับคันนี้นะเรียกได้ว่าเป็นเจ้าตัว X Series เครื่อง 2.2 ณ เวลานี้เลยนะเพราะว่าเจ้าตัว X Series ที่มาจากโรงงานเนี่ยยังไม่มีนะครับลูกค้าก็เลยเอาเจ้าคันนี้ครับ มาแต่งใส่ชุดสเกิร์ตของสปอร์ตี้นะครับรอบคันเขาจะได้สเกิร์ตท้ายนะแล้วก็ตรงกลางนะครับแล้วก็ด้านหน้าสติกเกอร์ตัวครอบกระจกนะครับแล้วก็ตัวแก๊ปหลังหลังคา ได้มาครบชุดมากๆซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้นะครับเราสามารถบวกไปในราคารถได้นะครับ 20,000 กว่าบาทเราไม่ต้องจ่ายเงินสดก็ได้นะครับเจ้าคันนี้นะครับ ใบให้นิดนึง ขับสบาย นะครับมี 8 เกียร์ หลายๆท่านก็รู้ว่า 8 เกียร์มันต้องออโต้แน่นอน Space Cab 2.2 เกรด L นะครับเกียร์อัตโนมัตินั่นเองคันนี้ราคาอยู่ที่ 777,000 บาทราคายังเป็นเลขสวยอีกนะครับ777โอ้โหชื่อปั่นเครื่องบินโบอิ้งกันเลยทีเดียวนะครับหน้าตาเรียกได้ว่ามีความโฉบเฉี่ยวแล้วก็มีความสปอร์ตมากๆนะครับจากการที่เขาเนี่ยได้ใส่ชุดแต่งเจ้าตัวสปอร์ตี้เข้าไปมันจึงมี ความคล้ายคลึงกับเจ้าตัว X Series มากๆเลยนะครับเป็นคู่แข่งกันแบบโหนะบางคนบอกอยากได้เกียร์ออโต้ X Series ไม่มีก็จัดรุ่นนี้เลยนะครับสวยเหมือนกันชุดสเกิร์ตนะครับสีดำตัดด้วยเส้นสีแดงนะครับกระจังหน้าสีดำแดงตัวนี้ครอบเข้าไปนะครับของเดิมยังอยู่ครบไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มาพร้อมหลอด LED นะครับไฟตัดหมอกมีมาให้มันจึงทำให้ลงตัวมากๆคันนี้นะครับ ราคา 778,000 บาทมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่ครบครันไม่แพ้พวก 4 ประตูยกสูงเลย ABS มีให้ออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันมีให้นะครับแม้แต่ระบบ ช่วยควบคุมนะครับการทรงตัวเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยเขาก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับมันทำให้เราสามารถควบคุมทิศทางรถพร้อมกับหยุดรถเนี่ยได้อย่างมีความปลอดภัยมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกเลยนะครับอย่าประมาทรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับขับต้องคำนึงถึงกฎจราจรเป็นหลักเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับตัวนี้แม็กเดิมนะ ไม่ได้เปลี่ยนนี่ แม็กของเจ้าตัวเกรด L นะครับจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเบอร์ยาง 215 70 16 นั่นเองเป็นยางบริสโตนนะครับอันนี้ช่วงล่างเดิมนะครับไม่ได้ทำอะไรมานะครับสปริงเดิมไม่ได้โหลดนะครับมีเหล็กกันโคลงมาให้แล้วก็ตัวชุดสเกิร์ตนะครับนี่ สวยมากๆงานดีงานเนี้ยบ สวยเลยแหละพี่ต่ายว่าสวยแล้วแล้วเขามีนี่ เขาดีไซน์มาดีเนาะขนาดไอ้ตัวเว็บไซต์ของบริษัทเนี่ยก็ยังเอามาดีไซน์ให้มันดูสวยดูสปอร์ตอะเป็นการแฝงโฆษณาแบบเนียนๆเลยนะครับ www.sporty.com วุ้ย <laughs> Space Cab นะครับเป็นตัวหนังสือโครเมียมแล้วก็ตัวนี้นะครับเนี่ยเขาก็จะมีตัวครอบกระจกมาให้แล้วนี่เว้ย ได้ตัวครอบเสาอากาศมาด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูใกล้ๆนี่ สีดำแดงแล้วเป็นดำ piano black ด้วยนะดำเงา ติดฟิล์มด้านหน้านะครับเรียบร้อยแล้วก็ตัวครอบกระจกก็จะเป็นดำเงาเช่นเดียวกัน Speed Design S Sporty นะครับ สวยมือครอบโครเมียมเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถใช่ไหมพี่ต่ายก็จัดมือครอบโครเมียมให้เลย ชุดสเกิร์ตให้ ดูงานของเขา ตัวนี้ก็เป็นพลาสติก ABS นะครับอย่างดี เนี่ย เฮ้ยตอนนี้ดับเครื่องแค่เปิดกุญแจไว้ได้ยินเสียงตัวมอเตอร์ ใบพัดเทอร์โบมันทำงานเสียงวีดแล้วก็ที่ได้มาเพิ่มอีกชุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวแก๊ปหลังนะครับแก๊ปหลังนั่นเองคือตัวนี้พี่ต่ายว่ามันดีนะมันสวยมันลงตัวเลยแหละ ไม่ได้เจาะนะครับมันก็จะเป็นตัวกาว 3M นะครับติดกับตัวชิ้นส่วนนะครับติดกับวัสดุ เป็นตัววัสดุตัวนี้นะครับแล้วก็ติดตัวกาว 3M แล้วก็แปะที่ตัวถังได้เลยเอาใช้คำว่าแปะเลยแล้วกันนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่มันมีนอกจากช่วยในส่วนของหลักอากาศพลศาสตร์นะครับคือช่วยให้ลมเนี่ย นะครับวิ่งขึ้นบนวิ่งขึ้นบนไม่ตกลงท้ายกระบะนะครับไม่เกิดแรงกดต่อกระบะท้ายมันทำให้มีความประหยัดน้ำมันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับมันก็จะได้ตัวของ ไฟเบรกเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเขาบังแสงอื่นนะครับให้เราเห็นไฟเบรกได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเอง อันนี้เป็นสติกเกอร์มหามงคลนะครับอันนี้มีแล้วไม่จนมีแล้วรวยแต่ก็ดูคนขายก่อนแล้วกันมันรวยไหม <laughs> ชุดเดิมนะครับชุดเดิมของลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็นตัว กันชนเดิมนะครับเอาไปคืนลูกค้า ไม่มีโหลดนะสวยเลยแหละ S Sporty สติกเกอร์ S Sporty นะครับแล้วก็กันชนท้ายเนี่ยถ้าเป็นตัว S เนี่ยเขาใส่ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัว เกรด L นะครับต้องมีการถอดกันชนออกก่อนถึงจะใส่ให้ได้อันนี้ก็ถอดฟรีนะไม่คิดค่าถอดนะครับถอดกันชน สีดำตัดสีแดงนี่ S Sporty 2.2 Max Force โอ้โห ก็จะประมาณนี้นะครับภายนอกของเขา ก็เดี๋ยวพี่ต่ายพาไปดูภายในแล้วกันมีการทำอะไรเพิ่มบ้างนะครับอันนี้ก็จะไปส่งเป็นลูกค้าประจำนะครับที่ติดตามทางเพจด้วยช่อง YouTube ด้วยนะไปเดี๋ยวไปดูภายในกันที่เห็นนะครับอันนั้นก็จะเป็นชุด ตัวบังโคลนเดิมนะครับพี่ต่ายก็เก็บไว้ให้ลูกค้าเก็บไว้ด้านในกลัวมันปลิวหายแล้วก็เห็นดีไซน์ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการ จำลองอันนี้จริงก็เป็นของลูกค้าทั้งหมดนั่นแหละพวกเสื้อพวกชุดชำร่วยนะครับก็เป็นการจำลองให้ดูว่าแคบหลังเนี่ยเขาสามารถวางของได้แบบนี้นะนอกจากจะให้ human นั่งเนี่ยนะครับหรือคนนั่ง <laughs> แอดจริตจริงๆพูดภาษาอังกฤษนะครับก็มีบุนุ่มให้นะครับตรงนี้ไล่ฝ้ากระจกด้านหลังมีมาให้รุ่นนี้นะครับผ้าบุหลังคาเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับผมแล้วก็ลำโพง surround sound มีมาให้เกรด L นะครับมีลำโพงเท่าไหร่มีลำโพงทั้งหมดอยู่6ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็แผงด้านข้างประตูก็จะบุนุ่มมาให้ด้วยเช่นกันสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าเป็นสีดำเป็นดำด้านนะครับแล้วก็บริเวณ ช่องนะครับเปิดฝาถังน้ำมันตรงนี้นะฝาถังน้ำมันฝากระโปรงนะครับปรับระดับไฟหน้า ปิดระบบออกตัวในทางลื่นนะครับเผาเขม่าเพราะเป็น U5 แล้วปิดตัวที่ดับตามสี่แยกไฟแดงอ่ะ <laughs> เรียกกุญแจเป็นกุญแจธรรมดานะครับไม่ใช่เป็นกุญแจรีโมทนี่แหละนะครับไม่มี immobilizer มาให้ ตัวในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เป็นพวงมาลัยยูริเทนนะครับก็ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นมาตรวัดเป็นมาตรวัดมาตรฐานนะครับแต่ว่าข้อมูลงานขับขี่เนี่ยบอกได้ชัดเจนนะครับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับโดยเฉลี่ย โดยสิ้นเปลืองเท่าไหร่เขาก็บอกได้หมดเลยนะครับจอทัชสกรีนนะครับขนาดใหญ่ถึง8นิ้วมาพร้อมกล้องมองหลังนะครับบอกองศาการเอียงของตัวรถนะครับแล้วก็องศาการเอียงของล้อได้ด้วยนี่เห็นไหมทำให้เราไม่หลงพวงมาลัยนั่นเองแอร์นะครับมีฟิลเตอร์ที่กรองฝุ่น PM 2.5 ได้ตัวนี้เกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติใหม่เลยนะครับจุดขายหลักเลยเป็นเกียร์อัตโนมัติใหม่นะครับ8 speed ให้อัตราทดที่ต่อเนื่องตั้งแต่ออกตัวจนถึงลอยตัวเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นโหมดเสมือนเกียร์ธรรมดาได้นะเป็นโหมด Revtronic นั่นเองแล้วก็วัสดุที่ใช้ทำผ้านะครับตัวนี้เป็นวัสดุที่เป็นผ้าเกรดพรีเมียมมาพร้อมกับเบาะที่มีรูปทรงสปอร์ตหรูหราน่าเอาก้นไปนั่งนี่ น่าใช้น่าใช้นะครับ บอกเลยเป็นอีกหนึ่งรุ่นถ้าสุประโชคปิวไปนะพี่ต่ายเจ้ารุ่นนี้แหละนะครับมาไว้ใช้งาน แต่ต้องมีตังก่อนนะ นี่ได้ยินเสียงเทอร์โบเขาไหมเดี๋ยวเงียบนิดนึง มันของใหม่อะไรก็น่าใช้อะเนาะ <laughs> เหมือนเมียใหม่เนาะ <laughs> แต่นี่ไม่เกี่ยวนะ <laughs> นี่เป็นรถคนรักครอบครัวนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,200 ซีซีให้แรงม้าสูงสุด 163 แรงม้าที่ 3,600 รอบ แรงบิดนะครับ จะอยู่ที่ 400 นิวตันเมตร เป็น flat torque นะครับ ตั้งแต่ 1,800 รอบถึง 2,400 รอบ โอ้รอบกว้างมาก ๆ เลย เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ตัวเทอร์โบเป็นเทอร์โบแปรผันนะครับ ที่ควบคุมการทำงานของครีบมอเตอร์ครีบของเทอร์โบด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า น่าใช้ปะล่ะ สวยเลยแหละ สวยเลย อ่ะ โอเค พี่ต่ายรบกวนนิดนึงนะครับ อุ้ยกล้องสกปรกลืมดูไม่เป็นไรนะครับพี่ต่ายรบกวนนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการสอบถามราคารถเนี่ย ไปติดตามพี่ต่ายได้ทางเพจต่ายอีซูซุบุรีรัมย์ไปกดติดตามให้หน่อย Subscribe Subscribe นะจิ้มจิ้มจิ้มทีเดียวพอนะไม่ต้องจิ้มหลายทีนะครับเพจต่ายอีซูซุบุรีรัมย์เบอร์โทรนะครับ 0850172902 เพจสำรองนะครับเซลล์ต่ายไทยบ้านนั่นเองเฮ้ยเซลล์ต่ายสายห้า <laughs> มีหลายชื่อมีหลายช่องคือโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยเด้อปีใหม่ก็เที่ยวให้สนุกนะเดินทางปลอดภัยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs> เมื่อไหร่มันจะไปมันบ๊ายบายอยู่นั่นแหละ